ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ วัดพระธรรมกายและพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเป็นของจริงที่ดีจริง ที่แท้จริงเป็นเพชรเม็ดงามของวงการพระพุทธศาสนาในยุคนี้ที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกไปทั่วโลก Ai Channel ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ประเทศเมียนมา ติดกับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้ยินเสียงสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรแว่วมานะครับ วันนี้ เป็นวันทอดกฐินของวัดเย็นเง เป็นวัดป่าของทางประเทศพม่านะครับทางลูกศิษย์ลูกหาของวัดพระธรรมกายโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย และวัดพระธรรมกาย ได้ส่งลูกศิษย์มาเป็นตัวแทนนะครับในการทอดกฐินร่วมกับพี่น้องสาธุชนชาวพุทธของเมียนมา เพื่อที่จะเป็นการสมัครสมานสามัคคี เพื่อจะเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีในหมู่ชาวพุทธไม่มีการไม่มีการใช้พรมแดนเป็นการแบ่งกั้นศาสนา ไม่ว่าสถานการณ์ในประเทศไทยที่ ดี เอส ไอ ที่อัยการหรือขาประจำ จะ คิดจะทำยังไงต่อศาสนาพุทธหรือวัดพระธรรมกาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ก็ยังคงเดินหน้าที่จะสร้างกิจกรรมดีๆในช่วงฤดูทอดกฐินได้ส่งลูกศิษย์ไปทอด ทั่วทั้งประเทศไทยไม่อยากให้มีกฐินตกค้าง มาจนถึงประเทศเพื่อนบ้านก็ส่งลูกศิษย์ลูกหามาและไม่ได้เพิ่งทำทำต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายปีวัดหลายวัดในประเทศเมียนมาได้รับกฐินจากวัดพระธรรมกายอยู่เป็นประจำมีการสนับสนุนเรื่องของโรงเรียนพระปริยัติมีการสนับสนุนการบวชสามเณรบวชพระนี่คือกิจกรรมหนึ่งที่วัดพระธรรมกายโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ได้ทำมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่า สังขารท่านจะเป็นยังไงไม่ว่าสถานการณ์เกี่ยวกับคดีจะเป็นยังไงไม่ว่าสถานการณ์ของโลกเศรษฐกิจจะเป็นยังไงแต่วัดพระธรรมกายยังคงเดินหน้าที่จะขับเคลื่อนการเชื่อมสัมพันธไมตรีเกี่ยวกับศาสนา การขับเคลื่อน การเผยแผ่ การที่จะ ทำให้โลกนี้เป็นโลกแก้วด้วยพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือสิ่งที่เป็นพยานยืนยันว่า ท่านเป็นพระที่ลงมือปฏิบัติและปฏิบัติจริงจังและทำอย่างต่อเนื่องและไม่ได้มีเขตจำกัดอยู่เฉพาะประเทศไทย จะขยายไปทั่วทั้งเอเชียและไปทั้งโลกเสียงสวดธรรมจักรยังคงดังกระหึ่มทั้งในผืนแผ่นดินไทยและขยายออกมาสู่ประเทศเพื่อนบ้านและจะไปทั่วทั้งโลก ธรรมจักร จะขยายไปทั่วโลก จนกว่าโลกนี้จะกลายเป็นโลกแก้ว จนกว่าโลกนี้จะกลายเป็นโลกที่มีแต่ความสงบมีสันติสุข ขอน้อมนำบุญที่เกิดจากการทอดกฐินในวันนี้ที่ประเทศเมียนมารวมทั้งทุกบุญที่เกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทยขณะนี้ น้อมส่งเสด็จพระเจ้าอยู่หัวอันเป็นที่รักยิ่งของคนไทยทุกคน สู่สวรรคาลัย ไอชนะประจำวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ